สำหรับใครที่กำลังมองหากล่องใส่เครื่องมือขนาดย่อมเยาต้องตัวนี้เลยนะครับผมกล่องเครื่องมือขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผมความยาวมันจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับผมกำลังดีเลย ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นเองอ่ะลองใช้งานกันดูนะครับผมเปิดฝามาโอ้โหกว้างมากเลยนะครับใส่เทปเข้าไปหนึ่งแถวหนึ่งม้วนสองม้วนอีกสามม้วนอีกสี่ม้วนอ่ะอีกห้าม้วนได้เลยนะครับหนึ่งแถวกับอีกห้าม้วนใส่ได้กำลังพอดีเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยแล้วก็มีฝาบนนะครับผมสำหรับใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้สามารถสลับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับใช้เก็บพกพาพวกเครื่องมือช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือช่างทั่วไปก็ได้ส่วนด้านบนจะมีฝาเล็กๆสองฝานะครับเปิดออกมาแล้วใส่ดอกสว่านหรือปากกาก็ได้อุปกรณ์เล็กๆก็ได้จัดของเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาเข้าไปจะมีตัวล็อกสองตัวแบบนี้ครับเป็นตัวล็อกโลหะแล้วก็มีรูตรงกลางแบบนี้ไว้สำหรับใส่กุญแจหรือตัว cable tie เอาไปลองใช้ดูนะครับกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ขนาดสิบเก้านิ้ว